ตามที่สำนักพระราชวัง ได้ประกาศว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร ได้สวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นำความโศกเศร้า มาสู่พระสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จดำรงสิริราชสมบัติ เป็นฉัตรร่มเกล้าเหล่าพระสกนิกร ตราบจนวันสวรรคต ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ปกเกล้าปกกระหม่อม ที่ทรงมีต่อปวงพระสกนิกร ซึ่งตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ได้อุทิศพระวรกาย พระปัญญาและพระราชทรัพย์ ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์ โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือ พระสกนิกรผู้ยากไร้ ให้สามารถพึ่งพาตนเอง ในด้านต่างๆได้อย่างมั่นคงยั่งยืน และทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ ด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตา เป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของพระสกนิกร และก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น ตลอดจนความเจริญก้าวหน้า แก่ประเทศชาติและพระสกนิกรตลอดมา พระมหากรุณาธิคุณดังกล่าว จะสถิตในดวงใจ ของปวงข้าพระพุทธเจ้า ตราบนิจนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้า นายเสน่ห์นนทโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยพระสกนิกร ชาวจังหวัดมหาสารคาม จะขอประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์สุจริต เจริญรอยตามเบื้องยุคลบาท สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดินและสังคม ด้วยความวิริยะอุตสาหะ จะดำเนินชีวิตโดยยึดมั่น ในหลักคำสอนแห่งศาสนา หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และตามแนวทางในพระบรมราโชวาท จะช่วยกันปกป้องรักษาบ้านเมือง เพื่อความวัฒนาถาวรของชาติไทยสืบไป